สวัสดีครับผมดร.อุงจากช่องเสวนาพาม่วนหนึ่งในสื่อสารของ เวิร์นไวเว็บเสวนา for you donate วันนี้เรามาอยู่ท้องทุ่งของจังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับรีสอร์ทที่พักนะครับ ตรงข้ามกับรีสอร์ทที่พักห่างจากจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ที่สิบ กิโลนิดๆนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศท้องทุ่งตอนนี้ลมเย็นสบายเลยครับเวลาตอนนี้หกนาฬิกา เศษๆนะครับ ใส่บาตรเช้าแล้วก็มาเดินออกกำลังกายแล้วก็หาภาพสวยๆมาฝากแฟนคลับนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดร.อุ๋งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน หนึ่งในสื่อสารของ เวิร์นไวเว็บเสวนา for you net นะครับวันนี้ เรามาชมบรรยากาศท้องทุ่ง บริเวณ พื้นที่ที่ห่างจาก จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ที่สิบสี่กิโลนะครับ เป็นไงครับยังเป็นท้องทุ่งนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะครับฝนตกหลายวันติดต่อกันครับ ตอนนี้สระบัวนะครับ ออยู่ใกล้ๆที่พักครับเห็นป้ายไหมครับอรุณ สวัสดิ์ริเวอร์วิวรีสอร์ทนะครับ ในส่วนของ เจ้าของสวนหรือ นะครับก็พี่เขากำลังเรียกว่า เก็บ เก็บด่าง นะจากที่วางด่างนะครับไว้นะครับ ไกลๆรีบๆหน่อยนะครับรีบๆไปเห็นไหมครับอันนี้ ซูมได้แค่นี้นะครับ นู่นไกลๆนะครับไกลๆนะครับเห็นไหมครับ กำลัง ในส่วนของ เก็บด่างเหมือนกันไม่น่าจะเวียงแหครับน่าจะเก็บด่างนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะไกลกว่านะครับ เอาเราไปไม้เห็นไหมครับขาวๆกลางภาพนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะบรรยากาศท้องทุ่งสวนบัวนะ เดี๋ยวผมมายืนอยู่ที่ เรียกว่าข้างบนถนนนะครับตอนนี้สูงกว่าเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ ไปยืนอยู่ใกล้ๆในส่วนของเพิงพัก นี่คือถนนเส้นสาย บ้านสร้างกบินบุรีนะครับ มาถามคุณยายนะครับในส่วนของนาข้าวนะครับนี่เป็นนาข้าว รอน้ำรด รอน้ำรดนะครับแล้วก็จะดำเนินการในส่วนของ เอ่อปักดำมะยาย ตะเวียงไอวาน อ่าเป็นนาหวานนะครับเป็นนาหวาน คุณยายกำลังเก็บผักกระเฉดนะครับ เป็นนาหวาน รอน้ำรดนะครับมาน้ำมากเลยปีนี้นะครับเหมือนที่ เราสู่กันฟังนะ คุณยายกำลังเก็บกระถินนะครับคุณยายกำลังเก็บกระถิน นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับบรรยากาศท้องทุ่ง สงบนะครับ สวัสดีครับ คุณยายกำลังหาผักกระถินนะครับ ยอดกระถิน ยอดกระถินไปขายนะครับ น่าจะไปขาย ไปขายนะฝนกำลังเริ่มรินนะครับ <laughs> ฝนกำลังเริ่มรินเลยตอนนี้ เอ่อพาให้เพื่อนได้ดูครับ ว่าบรรยากาศท้องทุ่งครับวันนี้ผมมาทำงานที่ร้านอำนวยสินครับคุณยายครับ พักที่ไออรุณสวัสดิ์รีสอร์ทเรานี่แหละ ก็เลยออกกำลังกายเช้ามาใส่บาตรเช้า ก็เลยหาภาพสวยๆไปฝากพรรคพวกเยอะเก็บกระถินมาเป็นกำไปขายที่ตลาดนะครับ ยายบอกว่าเราปลูกไว้เป็นแนวนะครับ แต่บางทีก็มีมาตัดก่อนมาเก็บก่อน <laughs> ครับอืมนี่ครับที่พี่เขาใส่ดางไว้นะครับ ไปหาวันนี้น้ำเยอะครับปลาไม่ชนว่างั้นปลาไม่ชน ที่ผมถ่ายรีบๆนี่นะครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงนี่ครับครับผมออกกำลังกายครับ